หลวงปู่มั่นไปตามหาดวงวิญญาณที่ศรัทธาหลวงปู่ในยมโลก หลวงปู่มั่นออกจาริกไปกับพระป่าด้วยกันจำนวนหนึ่ง ออกเยี่ยมเยียนญาติโยมและลูกศิษย์ลูกหาในพื้นที่อีสานตอนเหนือ และได้เลือกที่พำนักอยู่ที่วัดป่าเก่าๆวัดหนึ่ง ซึ่งชาวบ้านนิมนต์ท่านให้พักอยู่บนกุฏิไม้ ส่วนพระลูกศิษย์ก็หาพื้นที่ปักกลดอยู่รอบๆ หลวงปู่ใช้กุฏิไม้หลังนั้นเป็นที่เจริญสติภาวนาหลายคืน จนคืนหนึ่งจิตของหลวงปู่ได้สัมผัสถึงวิญญาณสัมภเวสีตนหนึ่ง จิตของสัมภเวสีตนนั้นยังเป็นจิตที่เพิ่งตายใหม่ๆ ท่านเห็นว่ามาวนเวียนแถวๆนี้หลายคืนแล้ว จึงเรียกให้มาคุยด้วย วิญญาณปรากฏกายออกมา หลวงปู่ถามว่ามาจากไหน วิญญาณตนนั้นกราบท่าน มีหน้าตาเศร้าหมอง น้ำตาไหลอาบแก้ม บอกว่าตัวกระผมนี้รู้สึกเลื่อมใสและศรัทธาในตัวหลวงปู่มาก ตั้งปณิธานแน่วแน่ว่าจะมาขอฝากตัวเป็นศิษย์กับหลวงปู่ให้ได้ เที่ยวออกเสาะแสวงหาหลวงปู่มานานแสนนาน เมื่อทราบข่าวว่าหลวงปู่อยู่ที่นี่ จึงรีบเดินทางเพื่อจะมากราบท่าน แต่เหมือนมีกรรมยังไม่ได้ทำตามปฏิทาน ระหว่างเดินทางก็ตายในป่าเสียก่อนด้วยไข้ป่า จึงต้องมาเป็นสัมภเวสีเช่นนี้ เมื่อหลวงปู่มั่นได้ฟังก็สัมผัสได้ถึงความมุ่งมั่นและศรัทธาอันแรงกล้าของวิญญาณตนนั้น ท่านจึงถามไปว่าตายมากี่วันแล้ว 3 วันครับ วิญญาณตอบ งั้นโยมยังเหลือเวลาอีก7 วันก่อนที่เขาจะมารับตัวไป อาตมาจะสอนการภาวนาให้ จงตั้งใจให้มากนะ เพราะเวลาของโยมเหลือน้อยเต็มทีแล้ว จงมาหาอาตมาในเวลานี้ของทุกวัน วิญญาณดีใจเป็นอย่างยิ่ง เขาเพียรมาหาหลวงปู่ทุกคืน ซึ่งหลวงปู่ก็สอนหลักธรรมและคำภาวนาให้แก่เขาทุกคืน จนเวลาล่วงเข้าคืนสุดท้าย หลวงปู่มั่นไม่เห็นเขามาหาท่านเหมือนเดิม จึงกำหนดจิตดู ก็เห็นว่าวิญญาณตนนั้นเพิ่งถูกยมทูตจับตัวไป นำตัวไปนรกเสียแล้ว อะไรกันหนอ ยังไม่ถึงเวลา ทำไมยมทูตขยันเสียจริง หลวงปู่ท่านจึงบอกลูกศิษย์ว่า วันนี้ท่านจะไม่ออกมาข้างนอก ถ้าเห็นท่านนั่งสมาธิ ไม่หายใจ ไม่ต้องตกใจ เดี๋ยวท่านก็กลับ หลวงปู่ท่านนั่งสมาธิถอดกายทิพย์ออกไปจากกุฏิ ไปจนถึงทางเข้ายมโลก ท่านเข้าไปลึกขึ้นลึกขึ้น จึงได้สัมผัสถึงกลิ่นและเสียงร้องระงม มันเป็นความรู้สึกของความทุกข์เหลือแสนที่ไม่จบสิ้น เป็นเวลานานชั่วกัปชั่วกัลป์จากนรกขุมต่างๆที่คนในนั้นกำลังรับโทษอย่างหนัก จิตของหลวงปู่ล่องลอยไปถึงทางเดินลึกลับแห่งหนึ่ง มันเป็นทางเดินอันยาวไกลสุดลูกหูลูกตา ก็พบกลุ่มยมทูตที่กำลังนำพาขบวนวิญญาณเดินไปเพื่อชำระความ วิญญาณทั้งหมดถูกล่ามด้วยโซ่ตรวนหน้าตาเศร้าหมอง หลวงปู่เห็นชายคนนั้นอยู่ในกลุ่มนั้นด้วย เมื่อหลวงปู่เข้าไปใกล้ๆ พวกยมทูตก็ยกอาวุธเข้ามากัน หยุดก่อนสมณะท่าน เข้ามาทำไม มีธุระอะไรเหรอครับ หลวงปู่ยกมือขึ้น ชี้ไปทางสัมภเวสีตนนั้น แล้วพูดว่า อาตมามาที่นี่ก็เพื่อแจ้งเหตุให้ทราบว่า วิญญาณตนนี้ยังเหลือเวลาบนโลกอีก1 วัน ท่านอย่าเพิ่งเอาเขาไปได้หรือไม่ พวกยมทูตทำหน้าขึงขังจริงจัง แล้วตะคอกออกมาว่า ออกไป มาทางไหนกลับไปทางนั้นเดี๋ยวนี้ หลวงปู่ตอบกลับไปว่า อาตมาไม่ไป เหล่ายมทูตมีสีหน้าเหี้ยมดุดันมากขึ้น เอาอาวุธออกมาเดินเข้าหาหลวงปู่ ทำท่าจะฟันหลวงปู่ แล้วมีเสียงขึ้นว่า หยุดก่อน ทันใดนั้นแผ่นดินในยมโลกก็สั่นไหวอย่างรุนแรง จนเสียงวิญญาณที่กรีดร้องดังระงมเงียบกริบ เกิดประกายลำแสงเหมือนฟ้าผ่าเป็นสิบสิบครั้ง ปรากฏเป็นพญายมราช ตาดุดันน่ากลัว ภายในดวงตามีอำนาจ เขาเดินมาหาหลวงปู่มั่นพร้อมกราบที่เท้า แล้วถามว่ามีเหตุอันใดถึงต้องมาที่ยมโลกครับ หลวงปู่มั่นตอบว่า อาตมาต้องการมาตามท่านผู้นี้ ซึ่งเขายังตั้งจิตภาวนาอยู่ และยังเหลือเวลาอยู่บนโลกอีก1 วัน ท่านจับเขามาก่อน ให้เขาได้ภาวนาได้ครบกำหนดก่อนได้ไหมท่านพญายมราช พญายมราชบอกว่า แต่วันเดียวเองนี่ครับ หลวงปู่มั่นบอกว่าก็วันเดียวนั่นแหละ จะแค่วันเดียว ปีเดียวหรืออึดใจเดียว ก็ยังอยู่ในช่วงภาวนา ท่านคงลืมไปแล้วละสิว่า เวลาแค่1 วันในยมโลกก็แทบจะเป็นเวลานานชั่วกัปชั่วกัลป์ของโลกมนุษย์แล้ว ท่านรู้หรือไม่ว่าพระพุทธองค์ท่านบำเพ็ญบารมีมาหลายสิบปี แต่ในชั่วอึดใจเดียวเท่านั้นที่จิตของพระองค์วิ่งไปสู่การหลุดพ้นจากวัฏสงสารได้ ฉะนั้นแล้วอย่าได้ดูถูกอำนาจของเวลาได้ จะให้เวลาเหลือน้อยแค่ไหนก็ตาม ถ้ายังมีเวลาอยู่ก็ควรจะให้เขาไม่ใช่หรือ ท่านเป็นผู้ใหญ่ในนี้ มีจิตที่เป็นธรรม จงลองตรองดูนะ เมื่อท่านยมราชได้ฟังจึงยกมือไหว้หลวงปู่ ตอนเข้าไปถามความท่านพระยายมราชได้ใจความว่า วิญญาณนี้ถูกจับมัดรวมมากับกลุ่มผีป่าเร่ร่อน บังเอิญว่าเป็นทางผ่านของป่าเขาพอดี จึงโดนจับมาด้วย หลวงปู่ท่านพิจารณาว่าวิญญาณนี้มีกรรมก็จริง แต่ยังมีจิตใจดีอยู่มาก ไม่นานก็จะได้เกิดเป็นมนุษย์อีก เมื่อกลับมาโลกมนุษย์ก็ให้ภาวนาทันทีเป็นเวลา1 วัน แล้วก็สอนวิญญาณนั้นทั้งหมดเต็มความรู้ของท่าน ท่านกำชับว่า จงเร่งความเพียรใช้เวลาที่เหลือให้คุ้มค่าที่สุด ถึงไม่ทันการได้บรรลุผลในชาตินี้ แต่ผลการปฏิบัติจะติดตามตัวเขาไปทุกภพทุกชาติ ไม่สำเร็จชาตินี้ก็อาจสำเร็จชาติหน้า วิญญาณนั้นจดจำทุกถ้อยคำที่หลวงปู่สอนด้วยความตั้งใจ ยมทูตได้มารับตัววิญญาณนั้นไป วิญญาณนั้นก้มลงกราบ แล้วปวารณาตัวขอรับใช้หลวงปู่มั่นไปทุกภพทุกชาติ และวิญญาณนั้นก็สลายหายไป น่าเสียดายอย่างยิ่งที่วิญญาณที่มีจิตแน่วแน่นี้ช่างมีเวลาน้อยเหลือเกิน เขาเที่ยวเพียรตามหาหลวงปู่เป็นเวลาหลายปี กว่าจะได้เจอกลับมีกรรมต้องตายเสียก่อน จึงได้เจอหลวงปู่เพียง7 วันเท่านั้น แต่เป็น7 วันที่มีค่า ทำให้หลวงปู่ต้องไปตามมาจากยมโลก แม้จะเหลือแค่วันเดียว จึงเป็นอุทาหรณ์ที่ดียิ่ง อยากทำอะไรไม่ยอมทำ เมื่อหมดเวลาแล้วต้องเสียใจที่ใช้ชีวิตอย่างไม่คุ้มค่า ชีวิตนี้น้อยนัก อีกไม่นานพวกท่านก็ต้องตาย จงใช้เวลาที่เหลืออยู่ให้คุ้มค่าที่สุดเถิด โอวาทธรรมหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ที่มาจากเฟซบุ๊กธรรมะเตือนใจ ข้าพเจ้าขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ทำบุญทำทานทำความดี สวดมนต์ไหว้พระในวันนี้ ขอให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ